หนูเป็นคนที่รับฟังเรื่องเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ไม่ค่อยได้นะคะ
ครับ
แล้วมีความรู้สึกต่อต้านกับเรื่องนี้มาก
อืม
หนูอยากจะถามว่ามีวิธีการยังไงคะให้รับฟังและรับรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ได้มากกว่านี้ แล้วในอนาคตข้างหน้าจะทำให้เป็นปัญหาหรือเปล่าคะ
อืม
เวลารับฟังมันเป็นยังไงคะโดยทั่วไปที่น้อง
มันรู้สึกเหมือนกับไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต่อต้าน
มีความรู้สึกต่อต้านอยู่ข้างในใจนะคะเวลาฟัง
ต่อต้านเลยนะ โอ้ รับฟังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาเพศสัมพันธ์อะไรไม่ได้เลย
ก็ นี่ผมเข้าใจว่าคงจะเป็นเรื่องของการฝึกอบรมการอบรมมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
นะครับที่ทำให้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ไม่เหมาะสม ไม่สมควร
อืม อืม
นะครับซึ่งก็ดีแล้วนะฮะหมายความว่าถ้าเราคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่เหมาะสมไม่สมควรและรอให้จนกระทั่งเราเนี่ยเรียนจบ แล้วถึงมาสนใจแล้วฟังก็ไม่เป็นไรถ้าตราบเท่าที่เราไม่ไปยุ่งนะฮะเราไม่
อืม
ไปมีสร้างปัญหากับมันหรือไม่ไปทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราพยายามรณรงค์ให้เพศศึกษาเนี่ย
ครับ
ก็เพื่อว่าให้มีความรู้และสามารถป้องกันไม่ให้มีปัญหาตามมานะอย่างเช่นมาปัญหาไปมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
อืม ครับ
ปัญหาไปรับเชื้อ โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาจากการมีเพศสัมพันธ์
ครับ
นะครับเพราะ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะที่ว่าไม่อยากจะไปสนใจไม่อยากไปฟังเพราะฟังแล้วมีความรู้สึกว่าไม่คือไม่ถูกสเปคคือไม่ชอบก็ไม่แปลกแต่ถ้าหากว่าจะให้ดีกว่านั้น
อ่า
ก็คือมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ๋อ
นะครับเป็นเรื่องของธรรมชาติซึ่งถ้าไม่พูดกันเนี่ย ทุกวันนี้ปัญหาที่เกิดมาเพราะว่ามันไม่ได้มีการพูดกันแต่ว่ามีการปฏิบัติ
เราไม่ เข้าใจ
ค่ะ
นะครับ
<laughs> อ่า
คือพอไม่มีปฏิบัติโดยไม่พูดเนี่ย
ก็ผิดผิดถูกถูก
ก็ทำโดยที่ไม่มีความรู้
อ่า
นะครับแล้วก็เกิดอันตรายตามมาเพราะถ้าผมเป็นน้องนะฮะ
ครับ
เรียกน้องดีกว่าเรียกลูกจริงๆอายุเท่าลูกผมนะฮะ ถ้าผมเป็นน้องเนี่ยผมก็คิดว่าก็รับฟังเอาไว้ทำใจให้กว้างขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็
แต่น้องเขาบอกเขาต่อต้านด้วยดิคุณหมอไอ้นี่สิ คือถ้าฟังแล้วไม่ชอบไม่เป็นไรแล้วก็ทำหูทวนลมซะแต่นี่เขาบอกลึกๆเขาต่อต้านด้วย
ต่อต้านคือถ้าเห็นว่ามันไม่เหมาะสมอันนี้เนี่ยเหมือนกับเราขับรถผิดกฎจราจรและลูกข้างหลังบอกอย่าทำมีความต่อต้านอันนี้โอเคเพราะว่าการที่มีเพศสัมพันธ์ในช่วงเป็นนักศึกษาแล้วมาคุยกันนักศึกษาคู่หนึ่งนั่งคุยกันจูจีกันเนี่ยเรารู้ว่าไม่เหมาะสมเราก็ต่อต้านอันนั้นไม่เป็นไร
อ๋อ อ๋อครับ
เพราะว่าวัยยังไม่สมควรแต่ถ้า
เข้าไปแยกเขาเลยว่าเจอคู่กำลังนั่งอยู่ดีเข้าไปจับเขา ห่างจากกันเลยหรือเปล่าอย่างนั้น
เขาคงไม่กล้ามันคงจะเดินหลบแต่ว่าถ้าโตขึ้นแล้วจบแล้วเนี่ย และยังไม่พอใจยังไม่ชอบอีกเนี่ย อันนั้นอาจจะต้องปรับนิดหน่อยอาจจะมีปัญหาเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่อายุ
โอ้ ครับ
40-50 ปียังไม่แต่งงานเลยเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่ามีความคิดว่าเรื่องนี้เขาไม่ชอบ
ครับ
ไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่จนกระทั่งถึงแก่เฒ่าโดยที่อยู่ตัวคนเดียว
Mambo number 5.